BKindStory
ทศพิธราชธรรม ทศพิธราชธรรม คือจริยวัตรที่พระเจ้าแผ่นดินทรงประพฤติเป็นหลักธรรมประจำพระองค์ หรือคุณธรรมของผู้ปกครองบ้านเมือง มี10ประการดังนี้ 1. ทาน หมายถึงการให้ 2. ศีล หมายถึงประพฤติที่ดีงาม ทั้งกาย วาจา และใจ 3. บริจาค หมายถึงการบริจาค เสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม 4. อาชชวะ หมายถึงความซื่อตรง ความซื่อสัตย์สุจริต 5. มัททวะ หมายถึงความอ่อนโยน สุภาพ นุ่มนวล มีสัมมาคารวะ 6. ตบะ หมายถึงมีความเพียร ละกิเลส ไม่หมกมุ่นอยู่กับความสุขสำราญ 7. อักโกธะ หมายถึงความไม่โกรธ 8. อวิหิงสา หมายถึงความไม่เบียดเบียน 9. ขันติ หมายถึงความอดทน 10. อวิโรธนะ หมายถึงความเที่ยงธรรม ถือความถูกต้องเป็นหลัก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง B Kind Story ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ